สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเมนูขนมกล้วยๆกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูขนมกล้วยปิ้งค่ะ เนื้อเหนียวๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกออกจะงอมหน่อยนะคะจำนวน 6 ผลหรือประมาณ 300 กรัมค่ะ ก็ปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมแป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะจำนวน 100 กรัม ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง 25 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทราย 65 กรัมค่ะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะจำนวน 60 ml ค่ะ วันนี้เราก็ใช้เป็นกะทิกล่องตาอร่อยดีอีกเช่นเคยนะคะ ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ จากนี้ก็ตามต่อด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนอีกจำนวน 200 กรัมค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมห่อกันเลยนะคะ ก็นำใบตองมาทาด้วยน้ำมันให้ทั่วค่ะ เราจะตักขนมใส่ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ก็เกลี่ยๆให้เสมอกันค่ะ จากนี้ก็พับทบไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้กัดกัดหัวกัดท้ายแบบนี้ค่ะ สำหรับขนมของเรา 1 สูตรนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 11 ห่อนะคะ ใครที่ต้องการทำในปริมาณที่มากกว่านี้ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดแต่งหัวท้ายสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะ จากนี้ก็นำไปปิ้งย่างได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ค่อยๆปิ้งไปเรื่อยๆจนขนมของเราสุกดีค่ะ โดยส่วนตัวก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ปิ้งฝั่งแรกสัก 5 นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพลิกกลับด้านกันค่ะในระหว่างที่ปิ้งนะคะ ก็พยายามกดๆให้ตัวเนื้อขนมของเราแนบแล้วก็โดนกระทะให้ทั่วนะคะ จะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ อันนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ใบตองด้านล่างของเราก็เริ่มไหม้แล้วนะคะ ก็พลิกกลับฝั่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะย่างฝั่งนี้ต่ออีก 5 นาทีนะคะ สำหรับระยะเวลาตรงนี้อาจจะไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ ลองปรับไฟแล้วก็ลองปรับเวลาดูนะคะ ค่ะ เราก็จะพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนขนมของเราสุกดีค่ะ นี่นะคะ ใบตองของเราก็เริ่มไหม้ทั่วถึงแล้วนะคะ ตัวขนมของเราก็เริ่มเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำไปแกะกันนะคะ ว่าสุกได้ที่แล้วหรือยังค่ะ ก็ร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็ถือว่าย่างระยะเวลาประมาณนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างให้เสร็จเดี๋ยวมาชิมขนมกันค่ะ นี่นะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับเนื้อขนมของเราก็จะมีความเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะ หอมกลิ่นใบตองย่างค่ะ แล้วก็ความหวานรสชาติกำลังดีเลยนะคะ ค่ะ ก็ฝากไปลองทำทานกันดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ